สวัสดีค่ะ เช้านี้พบกับครูรัฐค่ะ วันนี้ครูรัฐก็จะมาสอนให้เด็กๆทำเล่มนี้ค่ะ แมทค่ะ เด็กๆหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดหน้าที่คุณครูรัฐ เปิดให้ดูนะคะทำไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆพร้อมที่จะทำหรือยัง พร้อมแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปทำพร้อมกันเลย ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเด็กๆตั้งใจนะคะ ไปเลยค่ะเด็กๆจ๋าไปเลยค่ะ ค่ะเรามาดูหน้าแรกก่อนนะคะ หน้าแรกเขาบอกว่าให้เด็กๆโยงเส้นต่อจุด เลข1ถึง17นะคะ เด็กๆดูนะคะ ลากไปเลยนะคะ ต่อจุด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จนถึงเลข17ดูซิว่าจะเป็นตัวอะไร พอเด็กๆโยงเส้นต่อจุดเสร็จแล้ว เด็กๆก็มาเขียนตามรอยประเลข17นะคะ แล้วก็เด็กๆก็เขียนเลข17ลงในช่องว่างตรงตารางนะคะ ให้ครบทุกช่องเลยนะคะ เด็กๆตั้งใจทำให้สวยงามนะคะ เด็กๆเปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ เด็กๆมาดูหน้าต่อไปนะคะ หน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กๆวงกลม รูปภาพ ตามจำนวนตัวเลขที่กำหนดให้ข้างหน้านะคะ เด็กๆดูภาพแรกจะเป็นภาพแมว แล้วมีเลขอะไรคะลูก มีเลข1กับเลข6อ่านว่าเลข16นะคะ เด็กก็วงกลมไปให้ครบจำนวนเลข16ค่ะ พอวงเสร็จแล้วเด็กๆก็มาดูเลขข้างล่างนะคะ เลขอะไรคะลูก มี1กับ8เลข18ใช่ไหมคะ เด็กๆก็วงกลมให้ครบเท่ากับจำนวนตัวเลขที่กำหนดให้นะคะ แล้วเด็กๆก็มาดูข้างล่างนะคะ เขียนตามรอยประเลข18นะคะ แล้วก็เขียนลงในช่องว่างให้ครบทุกช่องเลย เด็กๆทำได้ไหมคะทำได้ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงคะแมทวันนี้ยากไหมคะลูก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆทำได้เองเลยใช่ไหม เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ คลิปต่อไปเจอกันสัปดาห์หน้านะคะเรื่องอะไรนะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ